กลับมาเจอกันอีกครั้ง MAS Auto Garage วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือโดรนรบในประเทศไทยกระแสความสนใจเกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพราะโดรนในปัจจุบันไม่ได้มีไว้เพื่อสอดแนม หรือติดตามเป้าหมายเล็กๆเท่านั้นแต่ได้พัฒนาไปสู่การเป็นอากาศยานรบเต็มรูปแบบสามารถบรรทุกอาวุธหนักออกปฏิบัติภารกิจโจมตีแบบแม่นยำ และบินต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน วันนี้เราจะมารีวิวเจาะลึกสมรรถนะและราคาของโดรนรบสมัยใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงหรืออยู่ในแผนการจัดหาของไทย โดรนรบถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความอึด ความทนทานและพลังการโจมตีแตกต่างจากโดรนสอดแนมที่มีหน้าที่หลักในการเก็บข่าวสารโดรนรบมีไว้เพื่อทำลายเป้าหมายโดยเฉพาะ สามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีขีปนาวุธอัจฉริยะและแม้กระทั่งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับประเทศไทยกองทัพได้ให้ความสำคัญกับโดรนที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งป่าทึบหรือแม้แต่ในเขตเมืองโดรนเหล่านี้จึงต้องมีระบบสื่อสารระยะไกล เครื่องยนต์ที่บินได้นานมีคุณสมบัติล่องหนและโจมตีได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่าย เมื่อพูดถึงสมรรถนะปัจจัยสำคัญอันดับแรกคือความสามารถในการบินได้นาน โดรนรบสมัยใหม่อย่าง MQ เก้า Reaper Wing Loong II หรือ Bayraktar Akinci สามารถบินต่อเนื่องได้มากกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก ซึ่งหมายความว่าสามารถลาดตระเวนพื้นที่กว้าง เช่นอ่าวไทยชายแดน หรือแม้แต่พื้นที่เสี่ยงภัยโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยความสามารถนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มหาศาลเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ที่ต้องมีนักบิน ผลัดเปลี่ยนและระบบซับซ้อนกว่า อีกหนึ่งปัจจัยคือความเร็วแม้ว่าโดยทั่วไปโดรนจะไม่เร็วเท่าเครื่องบินรบ แต่โดรนรบหลายรุ่นสามารถทำความเร็วได้ สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบางรุ่นที่กำลังพัฒนาไปถึงระดับความเร็วใกล้เสียงสำหรับประเทศไทยความเร็วที่พอเหมาะและการบินได้นานถือเป็นปัจจัยหลัก เพราะกองทัพต้องการการลาดตระเวนต่อเนื่องมากกว่าการบินตัดเข้าออกอย่างรวดเร็ว แต่ในบางภารกิจที่ต้องตอบสนองฉุกเฉิน โดรนความเร็วสูงก็เป็นตัวเลือกเสริมที่น่าสนใจ ความสามารถในการบรรทุกอาวุธคือสิ่งที่ทำให้โดรนรบโดดเด่น MQ เก้า Reaper สามารถบรรทุกได้ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ส่วน Wing Loong II ของจีนแม้บรรทุกได้เพียง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัม แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะราคาย่อมเยา ในขณะที่ Bayraktar Akinci ของตุรกีสามารถบรรทุกได้มากกว่า หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมจนแทบเทียบเท่าเครื่องบินโจมตีเบาเลยทีเดียว อีกสมรรถนะที่สำคัญคือระบบตรวจจับ โดรนรบติดตั้งทั้งกล้องไฟฟ้าออปติคอ อินฟราเรดเรดาร์และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายแม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศแย่ สำหรับประเทศไทยที่มีทั้งป่าทึบ พื้นที่ชายฝั่งและเกาะต่างๆการมีระบบตรวจจับที่ล้ำสมัยจึงจำเป็นมาก เพราะสามารถหาตำแหน่งศัตรูและกำจัดได้โดยไม่ต้องเสี่ยงกำลังภาคพื้นดิน คุณสมบัติล่องหนก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น โดรนบางรุ่นใช้วัสดุที่ดูดซับสัญญาณเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นแม้โดรนที่ไทยกำลังพิจารณาอาจไม่ทั้งหมดที่มีเทคโนโลยีนี้ แต่แนวโน้มก็กำลังไปในทิศทางที่ต้องการโดรนที่ยากต่อการตรวจจับเพื่อลดการเตือนภัยล่วงหน้าของฝ่ายตรงข้าม อีกหนึ่งจุดแข็งของโดรนรุ่นใหม่คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สามารถรบกวนการสื่อสารของศัตรูทำให้เรดาร์ใช้การไม่ได้และสร้างความสับสนให้ระบบป้องกัน นี่คือสิ่งที่หลายประเทศรวมถึงไทยให้ความสนใจ เพราะสามารถใช้โดรนแทนการส่งนักบินเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงได้ มาถึงเรื่องราคาที่เป็นปัจจัยสำคัญ แม้ว่าโดรนรบถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบ แต่ราคาก็แตกต่างกันไปตามรุ่น MQ เก้า Reaper ของสหรัฐอเมริกามีราคาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งยังคงถูกกว่าเครื่องบินรบที่ราคาสูงถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังถือว่าสูงสำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในทางตรงกันข้ามโดรนจีนอย่าง Wing Loong II มีราคาย่อมเยาวกว่ามากอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องจึงกลายเป็นที่นิยมในหลายประเทศ ทั้งตะวันออกกลางและแอฟริกาสำหรับประเทศไทยราคาที่ถูกกว่าพร้อมสมรรถนะที่พอเหมาะทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ โดรนตุรกีอย่าง Bayraktar ที บี สอง และ Bayraktar Akinci ก็เป็นตัวเลือกที่ถูกจับตามองเช่นกัน ที บี สอง ราคาประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ ส่วน Akinci ที่ใหญ่กว่าและทันสมัยกว่าราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์ จุดเด่นคือผ่านการใช้งานจริงในสมรภูมิหลายแห่ง จึงสร้างความเชื่อมั่นได้สูง ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการก็เป็นอีกปัจจัยที่ไทยพิจารณา โดรนรบมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบินเพียง สามพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ ในขณะที่เครื่องบินรบเช่น เอฟ สิบหก มีค่าใช้จ่ายสูงถึง สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถประหยัดงบประมาณและยังคงรักษาอำนาจการรบทางอากาศได้ การฝึกฝนและระบบ support ก็ง่ายกว่า ไม่จำเป็นต้องฝึกนักบินหลายปีเพียงฝึกผู้ควบคุมระบบก็เพียงพอ การซ่อมบำรุงก็ซับซ้อนน้อยกว่าทำให้ไทยสามารถสร้างฝูงโดรนได้เร็วกว่าและถูกกว่า แม้ว่าโดรนรบยังไม่สามารถแทนที่เครื่องบินขับไล่ได้เต็มที่ เพราะยังขาดความเร็วความคล่องตัวและพลังการบรรทุกอาวุธที่มากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นการเสริมกำลังที่คุ้มค่าสำหรับไทยโดรนรบช่วยเพิ่มระยะการลาดตระเวน ลดค่าใช้จ่ายและลดความเสี่ยงต่อนักบิน ในอนาคตไทยอาจนำโดรนรบมาบูรณาการกับกองทัพร่วม เช่นใช้สนับสนุนกองทัพเรือในอ่าวไทย ใช้ช่วยกองทัพบกในพื้นที่เสี่ยงภัย หรือแม้แต่สนับสนุนกองทัพอากาศเองในภารกิจโจมตีแบบเฉพาะจุด ตลาดโดรนทั่วโลกกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และไทยเองก็ไม่ต้องการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง รัฐบาลและกองทัพกำลังพิจารณาไม่เพียงการจัดซื้อ แต่ยังรวมถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศเพื่อบำรุงรักษาและอาจผลิตโดรนเองในอนาคต ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติและสร้างความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีในอนาคตกำลังมุ่งไปสู่โดรนที่มีปัญญาประดิษฐ์ การทำงานเป็นฝูง และการบินที่อึดยิ่งกว่าเดิมลองจินตนาการดูว่ามีโดรนรบร่วมมือกันนับสิบตัว แบ่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และโจมตีพร้อมกันนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องเตรียมพร้อม ไม่ใช่แค่การซื้อแต่ยังรวมถึงการสร้างบุคลากร ระบบบัญชาการและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการใช้งานระยะยาว สรุปได้ว่าโดรนรบคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสงครามสมัยใหม่ และประเทศไทยกำลังให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยความสามารถในการบินต่อเนื่องเกิน สามสิบ ชั่วโมงบรรทุกอาวุธได้เทียบเท่าเครื่องบินโจมตีเบา มีระบบตรวจจับล้ำสมัยฟีเจอร์พรางตัวและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ราคาตั้งแต่ไม่กี่ล้านดอลลาร์ไปจนถึงหลายสิบล้าน ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ แม้ยังไม่สามารถแทนเครื่องบินรบได้ทั้งหมด แต่โดรนกำลังพิสูจน์ว่าเป็นกำลังเสริมที่ทรงพลัง คุ้มค่าและลดความเสี่ยง ขอบคุณที่รับชม MAS Auto Garage อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวและอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดจากทั่วโลก